แล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินลงไปแล้วนะฮะ ทางขั้นบันไดที่เห็นนี่ก็ติด ที่แปลงข้างนี้ก็จะติดกับที่อุทยานนะฮะ โอเค หันมาแพนมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ของยายมี นะครับ ก็จะเดินลงไปตรงบันไดตรงนี้นะฮะ เดินลงไปเรื่อยๆแต่ว่าทางมันอาจจะลื่นต้องค่อยๆระวัง ประมาณนี้ครับเส้นทางขึ้นมา แต่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่จะซื้อนะฮะ ที่ที่จะซื้อก็คือมีเสาปูน ปักล้อมแนวเขตชัดเจนนะ แต่ว่า เหมือนมีคนมาลดน้ำเอาไว้ ตรงนี้ก็แปลกใจเหมือนกันหรือว่ามันเป็นน้ำค้าง เนี่ย นี่ก็สวย เป็นบันได มีหลักปูน อ่านี่รถจอดตรงนั้นนะฮะเห็นหลังคาบ้าน อ๋อหลังคาบ้านที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ฮะเป็นหลังคาฝั่งซ้ายมือนี่ฮะ พอดีกล้องจะไม่มีระบบการสะเทือนนะฮะ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวหยุดภาพไปก่อนจะเดินลงทางชันนะฮะ